สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทุกวันเสาร์เวลาดีอย่างนี้พบกับเราสองคนครับ กับรายการ Homeguide Good Home for Good Living รอบรู้เรื่องเลือกบ้านเจาะลึกหลากหลายมุมมองบ้านคอนโดกับผมเถินนฤพลชัยยศครับ
และแนนกัญญาดาศรีธรรมุปถัมภ์นะคะ สวัสดีพี่เถินค่ะ
สวัสดีครับน้องแนน
เอิมนี่พาแนนมาอยู่ในอังกฤษใช่ไหมคะเนี่ยดูบรรยากาศแบบว่าเหมือนอยู่อังกฤษอย่างอย่างนั้นเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
รายการเราลงทุนนะวันนี้มาถึงอังกฤษเลยทีเดียว
ดูดีมากค่ะ เอ๊ะทำไมพี่เถินถึงพาแนนมาในหมู่บ้านที่แบบแปลกเก๋ไม่เหมือนใคร
<laughs>
มีเรื่องบ้านมาคุยกันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วครับ แล้ววันนี้มีบ้านซึ่งเป็นสไตล์ที่ยอดนิยมมาฝากแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงทุกวันนี้
อืม ค่ะ
แนนว่าสไตล์ไหนที่มาแรง
โอ้โห ถามจริงๆใช่ไหมคะ ตอบตรงๆเลยค่ะพี่เถิน คนที่ทำการบ้านความรู้เรื่องบ้านมาอย่างแนนเนี่ย ตอบได้เลยว่าไม่รู้อะค่ะ
โอ้โห
แต่ถ้าถามว่าแนนเลือกจากอะไรเนี่ยนะคะ แนนจะเลือกจากที่เราถูกใจก่อนอ่าแล้วก็เลือกบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยที่แบบว่าถูกกับลักษณะการใช้งานของเรา
อืม อ่า อ่า
เห็นแล้วถูกใจเห็นแล้วชอบก็สไตล์นั้นเลย คือพี่เถินถามแนนแนนคงให้คำตอบไม่ได้ต้องถามพี่เถิน
อืม ครับ
ในฐานะที่คลุกวงในอยู่กับวงการสถาปนิกมา
อืม
กว่าครึ่งทศวรรษ
โอ้ยพอพอพอเอาเถอะ
แบบบ้านไหนที่กำลังมากำลัง in trend คะพี่เถินคะ
อ่าคือส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเป็นคนรุ่นใหม่เขาก็จะมองอะไรที่ดูเป็น modern นะอย่างเช่นเป็นสไตล์
อ่า
loft
ค่ะ
modern loft อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีความดิบของปูนเปลือยมั่งมีท่อมีสีสันซึ่งอาจจะทึมๆสีเทาดำน้องแนนเชื่อเปล่ามีคนเฉพาะกลุ่ม
อืม ค่ะ ค่ะ อื ม ว่า ค่ะ
ที่เขามีรสนิยมชอบความเป็นคลาสสิกอยู่เหมือนกันนะ
อืมคือไม่เหมือนใครเก๋ๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปีนี้พศนี้ช่วงนี้ที่มาแรงก็จะเป็น
อ่า ไม่เหมือนใคร
modern loft แบบที่พี่เถินบอก
ใช่ ครับ
แต่ที่ที่เราอยู่เนี่ยมันไม่ใช่แบบที่พี่เถินพูดเลย มันเก๋ มันไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ
อืม ครับก็เป็นรูปแบบของการออกแบบสถาปัตยกรรมซึ่งเน้นในเรื่องของความคลาสสิกในยุคของวิกตอเรียแล้วก็มาถึงรุ่นลูกซึ่งเป็นพระเจ้าจอร์จ
อืม ค่ะ อุ๊ย เคยได้ยินคำนี้ค่ะ โอ้ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้สงสัยที่มามาจากตรงนี้แหละ
สมัยนั้นเลย
สมัยนั้นเลยครับ
เขาเรียกสไตล์อะไรคะพี่เถิน
ก็น่าจะเป็นสไตล์จอร์เจียครับและวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศของงานสไตล์คลาสสิกกับโครงการแฟนตาเซียวิลล่าสามครับ
นี่กับ Georgian style แบบนี้นี่เองดูแล้วเหมือนอยู่อังกฤษเลย
ครับ
งั้นขอไปเดินสำรวจแป๊บหนึ่งส่งคุณผู้ชม
เอาเราไม่ได้อยู่อังกฤษเลยตอนนี้
อังกฤษค่ะใช่ค่ะแล้วคุณผู้ชมชมสกู๊ปนะคะ
อยู่อังกฤษนะ อ่า
เดี๋ยวเดินดูบ้านนั้นก่อนนะคะไปแล้วค่ะ
ครับ
โอ้เนี่ยเหรอคะ Georgian style เหรอคะ ต้องบอกว่าบ้านแบบ Georgian style ในโครงการแฟนตาเซียวิลล่าสามเนี่ยนะคะ แปลกแล้วก็แตกต่างไปจากที่เราเห็นกันในโครงการบ้านจัดสรรทั่วๆไปเลยละค่ะ เพราะว่า Georgian style เนี่ยเป็นรูปแบบบ้านที่ฮิตกันมากในสมัยพระเจ้าจอร์จที่ ห้า แห่งประเทศอังกฤษโน่นนะคะ ลักษณะเด่นของบ้านสไตล์นี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นบ้านสีขาวที่สร้างด้วยไม้ทั้งหลัง หลังคาทรงจั่ว แล้วก็จะประดับตกแต่งด้วยลวดลายฉลุสีขาวที่อ่อนช้อยแล้วก็สวยงามมากๆ แหมหลายคนอาจจะแอบสงสัยนะคะว่าเอ๊ะแล้วมันจะเหมาะกับบ้านเราหรือเปล่า ขอบอกเลยค่ะว่าบ้านสไตล์นี้เนี่ยผ่านการพิสูจน์มาแล้วนะคะ ว่ามีความโปร่งสบายเหมาะกับอากาศบ้านเราเป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าจอร์เจียนสไตล์ในโครงการแฟนตาเซียวิลล่าประสบความสำเร็จมาแล้วถึง สอง โครงการ มีลูกค้าจับจองไปจนหมดเกลี้ยงค่ะ แล้วตอนนี้ก็มีโครงการที่ สาม ที่ออกมารองรับกับความต้องการที่ยังมีอยู่อีกมากมายทีเดียวเลยล่ะค่ะ นอกจากความสวยงามของแบบบ้านแล้วนะคะ รูปแบบธุรกิจของแฟนตาเซียวิลล่าเนี่ยก็ยังมีความแตกต่างไปจากบริษัทจัดสรรอื่นๆด้วย เพราะที่นี่มีทั้งตลาดผู้ซื้อเพื่อการอยู่อาศัย รวมถึงนักลงทุนที่ซื้อเพื่อทำธุรกิจบ้านเช่าด้วยค่ะ โดยลูกค้าทั้งสองส่วนก็จะได้รับการดูแลหลังการขายเป็นอย่างดี ทุกตารางเมตรในโครงการจะมีการบำรุงรักษาให้คงสภาพสวยงาม ร่มรื่น และก็น่าอยู่อาศัยค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจไม่ว่าจะซื้ออยู่เอง หรือว่าจะซื้อเก็บไว้ลงทุนต้องไม่พลาดในช่วงหน้านะคะ เราจะได้คุยกันกับผู้บริหารโครงการแฟนตาเซียวิลล่าสามอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุม ติดตามให้ได้ค่ะ
กลับเข้าสู่รายการ Homeguide Good Homes for Good Living นะครับ และที่สกู๊ปผ่านมานะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเป็นโครงการ Fantasia Villa สาม ซึ่งความน่าสนใจอยู่ที่การให้ลงทุนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะการอยู่อาศัยอย่างเดียวนะ แต่เป็นการให้เช่าด้วย
อื
ซึ่งถ้าเกิดโดยทั่วไปแล้วน้องแนน
ม ค่ะ
ที่จะให้เช่าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคอนโดมิเนียมนะ
อา
รู้สึกงั้นปะ
ใช่เลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราต้องคุยถึงที่มาที่ไปจากผู้บริหารคนเก่งนะคะ
ครับ
นั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ คุณอรมัทน์ เธียรปรีชากรรมการบริหารบริษัทแฟนตาเซียวิลล่าจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
มาถึงก็เก๋ไม่เหมือนใคร เริ่มต้นจากสไตล์แล้วก็วิธีการด้วยก่อนอื่นเลยอยากจะให้คุณอรมัทน์ได้เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังถึงที่มาที่ไปของโครงการ
อืม ครับ
แล้วก็ให้พวกเราได้รู้จักกับบริษัทสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็เราเริ่มมาตั้งแต่ปีสองปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ค่ะ
อืม
ต่อถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ ตอนนั้นเราเริ่มเริ่มสร้างหมู่บ้าน
ครับ
ค่ะ
โครงการหนึ่ง คือแฟนตาเซียวิลล่าหนึ่ง
อืม
สร้างไปพอถึงปี
อ่า
สี่สิบ เลยก็ต้องหยุดเลย เพราะว่าบริษัท ไฟแนนซ์ ที่เรากู้เงินเข้ามาเนี่ยโดนปิดไปพร้อม
อื
ห้าสิบหกไฟแนนซ์
ม
ลูกค้าที่ที่ได้ซื้อตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็ยังรอเราอยู่อะค่ะ
อื
เพราะว่าเราได้คุยกับเขาอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาว่าเราไม่ทิ้งนะ
ม ค่ะ
เราพยายามอยู่ ก็พอสร้างเสร็จเราก็ได้โอนให้ลูกค้า แล้วก็ก็ขายขายเพิ่มอีกหน่อยนึง ที่เหลือก็เราก็เก็บไว้ให้เช่าด้วย หาคนเช่าให้ลูกค้าที่ที่ซื้อตั้งแต่แรกอะค่ะ พอ ไม่นานก็เต็มเลยนะคะ เพราะว่าเราไปติดต่อที่โรงเรียน
ค่ะ
ก็จะรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นพวกครูโรงเรียนนานาชาติมาเช่านะคะ
อืม
ก็ก็ช่วงช่วงแรกเราก็ประสบความสำเร็จในการเช่าค่ะ
ค่ะ
แล้วพอจบแล้วทาง เกียรตินคินเขาก็ถามว่าเราไม่เริ่มโครงการใหม่เหรอเราก็เลยเริ่มหา
อ่า
อืมครับ
หาที่
<laughs> เริ่มชักนำ
อ่า
ค่ะที่แล้วก็หาที่แถวนี้ค่ะเพราะว่าคิดว่ายังไงกลุ่มเป้าหมายที่จะซื้อเราเนี่ยเราคิดว่าเราจะเราเจอทางแล้วว่าเราคงจะต้องสร้างบ้านที่ขายให้ผู้ลงทุนให้เช่านะคะ
ค่ะ อื ม
อืม
เลยมาสร้างโครงการสองบังเอิญโชคดีได้ที่ตรงใกล้ๆไม่ไ
ใกล้ๆกัน
อืม
ม่ห่างกันห่างกันแค่แปดร้อยเมตรเอง
ค่ะ อื
ครับ
ม
ก็ยังทุกวันก็ยังวิ่งดูแลได้
ค่ะ
ทั้งสองโครงการอยู่ได้ทุกวันเลยนะคะแล้วก็สร้างก็
อืม
ลูกค้าจากโครงการแรกค่ะคือจากที่เราทำประวัติไว้ดีมากเลยนะคะดูแลให้เขาจดไม่แบบไม่คิดอะไรอะนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
คิดว่าจะตอบแทนเขาที่เขารอเราจนตั้งช่วงที่เกิดวิกฤตนะคะ
อื ม ค่ะ
อืม
ก็เราก็ดูแลให้เขาเต็มที่นะคะดูแลคนเช่าให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ เขาก็ตามมาซื้อแล้วก็เพื่อนๆเขาก็ตามมาซื้อ
อืม
อืม
จริงๆแล้วที่นี่มีความ unique นะเพราะเราอยู่ตรงแฟนตาเซียสอง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งโครงการใหม่ก็แฟนตาเซียสามที่กำลังจะเกิดขึ้นถ้าพูดถึงนะ
ค่ะ กำลังก่อสร้าง
niche market กลุ่มนี้
ค่ะ
ค่ะ
คนเฉพาะกลุ่มเพราะเขาจะมีรสนิยมที่
อืม
ชื่นชอบความคลาสสิก
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จริงๆ
อืม
pricing เนี่ยหลายคนมองว่าอาจจะมีราคาสูงนะแต่จริงๆเมื่อเทียบกับคุณภาพ
ค่ะ
ค่ะ
ของพื้นที่ใช้สอยรวมถึงรูปแบบของการจัดแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นจุด
อืม
ค่ะ
แข็งจุดหนึ่งของโครงการที่นี่ใช่ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยคนชอบคิดว่าซื้อบ้านให้เช่าเนี่ยอย่าซื้อแพงแ
อ่
อื
ต่จ
า
ม
ริงๆแล้วเนี่ยเราต้องคิด นอกกรอบเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ซื้อแพงสิดีเพราะว่า
อ่า
คุณจะไม่มีคู่แข่ง
ทำราคาได้อีก
คนที่จะซื้อบ้านราคาประมาณนี้นะคะสิบกว่าล้านขึ้นไปเนี่
อืม ครับ
ค่ะ
ยมีอยู่จำนวนกลุ่มเล็กๆเอง
ครับ
ค่ะ
นะคะเทียบกับที่ว่าจะไปซื้อสมมุติว่าซื้อราคาซื้อคอนโดราคาล้านสองล้านให้เช่าเนี่ย
อืม
อาจจะมีมหาศาลเลยนะคะมีทั้งแต่พนักงานเงินกินเงินเดือน
อืม
สามสี่ หมื่นไปจนถึง เจ้าของกิจการใหญ่ๆที่ซื้อเหมาทีละฟลอร์ทีละฟลอร์ก็ได้
อืม
อืม
แต่ว่าคนที่จะมาซื้อบ้านที่จะให้เช่าเดือนละเป็นแสนเนี่ย
ค่ะ
มีอยู่กลุ่มเล็กนิด
อืม
อ่
เดียวเพราะฉะ
ครับ
า
นั้น supply กับ demand เนี่ย supply มันไม่มากเอ่อ demand มันไม่มากก็จริงแต่ว่าเทียบกับ
ครับ
supply เนี่ย
อืม
supply ก็ มันไม่ได้ล้นนะคะ
อืม
อืม
เพราะถ้าเราคิดนอกกรอบแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
อืม
เราจะไม่ต้องไปแข่งกับคนอีกตั้งเป็นเป็น
ใช่
ค่ะ
แสนเลยนะคะ
ครับครับ
คือต้องมองอย่างนี้ค่ะ คือถ้าเกิดว่าในมุมมองของคนทั่วๆไปนะคะคุณอรมัทค่ะคนเราก็ไม่มักที่จะแบบห่วงบ้าน จะซื้อบ้านของตัวเองสักหลังหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม ฮะ
ค่ะ
ก็ไม่อยากจะให้ใครมาเช่า อันนี้นี่เรามองโอกาสหรือว่าช่องว่างทางการตลาดตรงนี้ยังไง เห็นได้ข่าวว่าประสบความสำเร็จและบริหารจัดการได้คนเดียวเสร็จสรรพเลย
ครับ
ค่ะก็
ค่ะ
อยู่ที่การวางระบบด้วยนะคะเพราะจะให้ตัวเองมานั่งดูแลบ้านทุกหลังเนี่ยก็
อืม ค่ะ
อืม
ไม่ไหว เพราะฉะนั้นแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเราก็จะจัดระบบเลยค่ะ
อืม
ว่าหมู่บ้านหนึ่งจะต้องมีคนดูแล
ค่ะ
เหมือนกับเป็นนิติบุคคลของหมู่บ้าน
อา
เราก็ต้องจัดระบบไว้ก่อน
ค่ะ
แต่ในหมู่บ้านเนี่ยเจ้าของบ้านที่อยู่เองก็มีด้วยนะคะเขาก็จะมาช่วยกันบริหารซึ่ง
ค่ะ
อืม
อืม
เดือนหนึ่งเรามาประชุมกันครั้งหนึ่งแต่ตัวเองเนี่ย
อืม
เราเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องบ้านเช่าด้วย เพราะฉะนั้นก็เราก็จะจัดระบบอีกเพิ่มอีกส่วนหนึ่งนะคะว่าค่าดูแลส่วนกลางเนี่ยเราก็จะให้เจ้าของบ้านที่มีบ้านให้เช่าเนี่ยจ่ายเพิ่มเข้าไปค่ะเพื่อว่าเพราะว่าฝรั่งที่มาเช่าเนี่ยเขาจะใช้ทรัพยากรส่วนกลางเนี่ยมากกว่าเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
บ้าน
อื
ครับ
ม
เจ้าของบ้านที่อยู่เองซึ่งเป็น
ค่ะ
อืม
คนไทย
แต่ความสำคัญอาจจะเป็นที่ location ด้วยเหมือนกันนะฮะเพราะ location ที่นี่นอกจากจะใกล้โรงเรียน
อา
ค่ะ
อินเตอร์
นานาชาติค่ะ
ค่ะ
นานาชาติแล้วเนี่ยนะครับอยู่ในพื้นที่ซึ่งการเดินทางค่อนข้างสะดวกเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้สำคัญนะคะ location เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะดึงให้ราคาบ้านเช่าเนี่ย
ค่ะ
ได้สูง
อืม
เอ่อก็
อืม
ที่สำคัญคือต้องใกล้โรงเรียนนานาชาติก่อน
ค่ะ
ครับ
รอบๆเนี่ยมีโรงเรียนนานาชาติเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
พ่อแม่เขาจะเลือกโรงเรียนบ้านที่อยู่ใกล้โรงเรียนก่อน
อืม
ถ้าเขาพอใจโรงเรียนโรงเรียนพอใจเขาเนี่ย
อืม
ก็เขาถึงจะมาดูบ้านเรานะคะเขา
อื
อืม
ม
ถ้าแต่ถ้าไม่พอใจ
ค่ะ
เขาก็จะโทรมา cancel เลยค่ะว่าไม่มาแล้วเพราะว่าลูกค้าไม่ไม่ไม่
อืม
เข้าโรงเรียนไม่ได
พอใจไม่ชอบโรงเรียน
อื้
อื
ม
ต้องไปหาโรงเรียนใหม่
ม ค่ะ
อยากรู้ว่าเอาใจยากไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่จะมีเงินจ่ายเป็นแสนคงมีความคาดหวังสูงเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
เช่าเช่าเช่าบ้านเนี่ยเงินเดือนพี่ยังไม่ถึงเลย
ค่ะ
ค่ะ
แสนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เช่าบ้านหนึ่งแสนนะครับเพราะฉะนั้นความคาดหวังเขาน่าจะสูงกับการที่เราจะให้ในส่วนของบริการเนี่ย
ค่ะ คาดหวังสูงพอสมควรแต่เราก็ทำมาตรฐานของเราให้สูงไว้ก่อน
ค่ะอื
อื
เพราะฉะนั้น
ม
ม
พอเรามีมาตรฐานที่ดีแล้วเนี่ยทุกอย่างเราทำได้ตามมาตรฐานแล้วถ้าเขายังไม่พอใจก็ไม่เป็นไรละ
พูดถึงคำว่าสไตล์เนี่ยแหละค่ะพี่เทิร์นค่ะคุณผู้ชมค่ะแนนเชื่อว่าคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่วันนี้
อืม
คงจะได้เห็นแบบบ้านที่แตกต่างไม่เหมือนใครแล้วเป็นสไตล์ที่แบบเออเราเองเราก็อยากจะมาสัมผัสอยากจะใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ช่วงหน้าเนี่ยแหละค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกับสไตล์ของ
อืมครับ ครับ
Fantasia Villa สาม ที่โอ้โหแนนเองก็ประทับใจมากๆ แล้วก็อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ แต่ต้องไปดูเงินในบัญชีก่อนนะคะ จะซื้ออยู่เองหรือจะซื้อลงทุนให้คนเช่านี่มันโอกาสทางการตลาดมันสูงมาก เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
อืม